สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวโพสต์ของใน Facebook กันนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยให้ท่านผู้ชมผมได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMKTH กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำการตามผมก็ได้เลยอ่ะแล้วก็พอได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่ในตัวของเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้มากดลงชื่อกับสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ผมที่ได้เข้ามาใช้งานที่ในตรงเว็บไซต์เป็นครั้งแรก ก็จะไม่มีสมาชิกนะผมก็ให้ก่อนอื่นเลยให้ท่านผู้ชม ได้กดเข้ามาที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะพอเราได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกผมที่หน้าต่างตรงนั้นนะที่นี้ อ่ะก็เอาเป็นว่าระบบหน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างให้เราได้สามารถที่จะสมัครสมาชิกเพื่อได้ไปใช้งานกันเนาะอ่ะหรือเผื่อว่าสำหรับใครผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วก็ยังให้ได้สามารถผมที่จะกดย้อนกลับมา แล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลยแล้วผมก็กดเข้ามากันเลยเนาะ อ่ะแล้วก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาในตรงเว็บไซต์ KMKTH กันนะครับผมในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยนะผมก็จะมีหมวดหมู่และก็บริการนะผมให้เราได้สามารถที่จะมาใช้งาน และก็เข้ามาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้นะผมแล้วก็ยังจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ด้วยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเอามา ให้ได้มาใช้งานทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะแต่ถ้าหากว่าเพื่อสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานทำตามผมไปครั้งแรก ยอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะไม่มีหรือว่าใครที่เคยเข้ามาใช้งานแต่ยอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะหมดกันไปแล้ว ก่อนที่จะมาใช้งานทำการอะไรแล้วไม่มียอดเงินก็ให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงหน้าต่างด้านนี้ไปก่อนได้นะผมที่หน้าต่างการเติมเงิน อ่ะแล้วพอเราได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการเติมเงินที่ตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาเติมเงินกันได้แล้วแถมในหน้าต่างของการเติมเงินที่ตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาเติมเงินกันได้ แล้วก็สามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยนะผมพอเราได้เข้ามากันแล้วเนาะเขาจะมีช่องทางให้ได้เลือกเติมเงินกันอยู่ตั้ง5ช่องทาง ก็ถ้าหากว่าเราสะดวกช่องทางไหนเราจะรู้จักช่องทางอะไรในการเติมเงินณ5ช่องทางนี้ สามารถที่จะเลือกแล้วก็ทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะหรือว่าถ้าหากมีใครแล้วผมได้เข้ามาใช้งานทำการตามผมกันไปแล้ว อาจจะมียอดเงินกันอยู่แล้ว หรือว่าได้ใช้เติมเงินไปเสร็จแล้วนะผมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์กันไปก่อนได้เลยแล้วผมก็กดย้อนกลับมากันได้เลยเนาะ อ่ะพอได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ในส่วนหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลย ให้เราได้มาเลือกที่ในส่วนแพลตฟอร์ม Facebook เรากันไปก่อนนะผมทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกกันต่อที่ส่วนหมวดหมู่เราจะเป็นการทำการเพิ่มอะไรนะผมเราก็เลื่อนหาดูนะผมอย่างตอนนี้ก็ได้เป็นการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวโพสต์เขาก็อยู่ตรงนี้กันเลยนะผมจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้กันเลยแล้วกันนะผมก็อันนี้แล้วกันเนาะ อ่ะพอเลือกกันได้แล้วนะผมที่ในส่วนหมวดหมู่เนาะทีนี้เราก็จะมาเลือกกันต่อที่ส่วนบริการบริการเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมเราก็จะเลือกมันไปได้เลยนะผมอ๋อผมจะเลือกหมวดหมู่ผิดแล้วกันนะผมก็อันนี้จะเป็นในส่วนหมวดหมู่บริการพิเศษนะผมก็ถ้าสมมติว่าใครที่สนใจแล้วผมอยากจะให้ยอดไลค์เป็นคนไทยแท้หรือว่ายังไงก็ลองเข้ามาใช้งานกันได้นะผมก็รีบกดไปหน่อยเนาะเดี๋ยวผมจะขอเลือกไปอันนี้แล้วกันนะผมอยากยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูเนาะอ่ะก็เป็นหมวดหมู่เพิ่มยอดไลค์เหมือนกันนะผมแล้วทีนี้เราก็มาเลือกกันต่อที่บริการ บริการเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ผมจะขอเลือกบริการเป็นอันแรกนี้แล้วกันนะครับผมก็กดไปได้เลยเนาะพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วทั้งหมดหมู่และบริการตามที่ต้องการทีนี้ให้กดย้อนกลับมาที่ส่งโพสต์ Facebook ของท่านผู้ชมนะผมเพื่อมาทำการลอกลิงก์แล้วพอได้ลิงก์ Facebook กันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปได้เลยและพอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้นะผมทีนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยนะผมเท่านี้ง่ายๆกันเองเลยเนาะ พอได้สั่งซื้อกันได้แล้วนะผมที่ในคำสั่งซื้อเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้แบบนี้กันด้วยและแถมสามารถที่จะเช็คดูยอดสถานะกันได้ด้วยนะผมหากท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้นะผมแล้วเขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นการให้เราได้มาเช็คดูยอดออเดอร์สถานะกันได้แบบนี้กันเลยนะผมก็อย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่เขาก็แจ้งบอกสถานะกันว่าเราดำเนินการด้วยนะผมเราก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คดูกันได้เนาะหรือหากใครที่จะเข้ามาเช็คแล้วเกิดมีปัญหาหรือเกิดข้องอะไรยังไงหรือว่ายังไม่ทันได้สั่งซื้ออะไรยังไงเลยนะผมแล้วก็กำลังใช้งานกันอยู่แล้วก็เกิดมีปัญหาหรือเกิดข้องสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่มีปัญหาในด้านการใช้งานของตัวเว็บไซต์ท่านผู้ชมสามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ผมที่หน้าต่างตรงส่วนนี้เนาะที่หน้าต่างการแนะนำเพื่อน พอเราได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการแนะนำเพื่อนที่ตรงด้านนี้นะครับผมก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้เลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามานะผมเพื่อมาทำการแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเรากันได้นะผมแบบง่ายๆเนาะแค่ได้กดคลิกเข้ามากันได้เอ้ยที่ ไม่ใช่หน้าต่างของการแนะนำเพื่อนนะผมพูดผิดนะผมก็ขอโทษด้วยเนาะเดี๋ยวตรงส่วนหัวข้อนี้เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันนะครับผมตรงนี้เนาะ ในระหว่างนี้นะผมหากว่ามีปัญหานะผมสามารถที่จะกดย้อนกลับมาได้ที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมแล้วก็จะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามาผมเพื่อได้มาแจ้งปัญหาหรือติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้เนาะก็ได้ว่าหากเกิดมีปัญหาหรือเกิดข้องอะไรยังไงในด้านการสั่งซื้อหรือการใช้งานหรือว่าถ้าได้ใช้งานกันไปไม่ได้มีปัญหาเกิดขัดข้องอยากจะลองแนะนำเพื่อนแล้วก็ลองเข้ามาที่หัวข้อตรงนี้กันได้ผมที่ผมพากดเข้ามาผิดนะผมแล้วก็กดเข้ามาผิดแล้วก็ไม่ทันได้ดูอะไรเลยเนาะก็รีบพูดไปหน่อยเนาะ เอาเป็นว่าในส่วนหัวข้อตรงนี้ก็เป็นการแนะนำเพื่อนหรือในส่วนหัวข้อหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ตรงนี้ก็ได้เป็นการติดต่อแอดมินก็ถ้าเกิดสนใจแบบไหนที่ผมได้แนะนำไปก็ลองเข้ามาใช้งานกันได้เนาะหรือว่าหากใครที่ได้ใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันไปไม่ได้มีปัญหาไม่ได้เกิดข้องแล้วก็ได้ใช้งานกันไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะดูยอดกันแล้วซะมากกว่ายอดจะขึ้นมาหรือยังก็ลองกดย้อนกลับมาดูกันได้ผมที่ตรงโพสต์นะว่าตอนนี้ยอดไลค์จะขึ้นมาหรือยังหรือจะเป็นยังไงนะผมก็ลองกลับมารีหน้าจอเช็คดูกันได้เนาะ ก็เหมือนยอดไลค์เขาน่ากำลังเป็นการเพิ่มขึ้นมากับเราแล้วนะผมก็จาก8ก็ตอนนี้เพิ่มมาเป็น33แล้วเนาะก็ลองดีหน้าจอเช็คดูกันได้เรื่อยๆเลยนะผมของผมน่ากำลังเป็นการเพิ่มขึ้นมาให้กับผมแบบนี้กันแล้วเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผมในการสั่งซื้อในการทำแล้วผมแค่สั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอแล้วผมก็จะค่อยๆขึ้นมาให้กับเราไปเรื่อยๆหรือว่าจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนเลยที่เหลือค่อยขึ้นมาสมทบพอเราสั่งซื้อกันไปแล้วก็คอยดูแล้วรอเช็คกันไปแบบนี้กันได้เลยแล้วผมไม่ต้องไปใจร้อนเนาะอย่างผมก็ดำเนินการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆกันแบบนี้เลยก็จาก8ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น36กันแล้วก็คือขึ้นมาเป็น42แล้วด้วยเนาะแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่ผมได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่นะครับผมตอนนี้ยอดไลค์ของในตัวโพสต์ใน Facebook ที่ได้ทำการกันไปผมตอนนี้ก็ได้เพิ่มยอดไลค์ขึ้นมาจนใกล้จะครึ่งหนึ่งขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วผมก็จากเมื่อกี้8มีจุดที่11ก็มาเป็น48แล้วเนาะ ก็ได้ว่าใครที่ดูกันแล้วเกิดสนใจยังไม่ทันได้เข้ามาทำตามก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่ผมได้แปะเอาไว้ให้เพื่อได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการตามผมก็ได้เนาะหรือว่าหากมีปัญหาอะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาแจ้งปัญหากันได้แล้วผมในส่วนของข้อการใช้งานเว็บไซต์เนาะก็จะมีประมาณนี้เลยนะผมแล้วแถมวันนี้ผมอาจจะมีการพูดอะไรผิดไปหรืออาจจะทำอะไรให้ท่านผู้ชม สับสนยังไงนะผมก็ต้องขอเป็นท่านผู้ชมกันด้วยเนาะแต่ถ้าหากว่าดูกันแล้วก็เข้าใจ แล้วก็ไปทดลองใช้งานกันแล้วแล้วก็ดูคลิปจนจบถึงตอนนี้นะผมสำหรับในวันนี้ผมก็ไม่มีจะพูดมากแล้วด้วยเนาะก็ถ้าหากว่าวันนี้ดูกันแล้วก็เข้าใจแล้วดูจนจบถึงตอนนี้นะผมสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ